รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการวิถีธรรมวิถีไทยทางช่องททบห้าทุกเช้าวันเสาร์เวลาตีห้าครึ่งนะคะค่ะวันนี้น้องจิ๊บนะคะก็ได้อยู่ที่สำนักปฏิบัติธรรมวัดดอยสวรรค์นะคะตำบลวังแดงอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะมีสาระดีๆนะคะมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะและวันนี้นะคะก็เป็นกิจกรรมนะคะที่ทางวัดได้มีนะคะก็คือการบวชปริวาสกรรมนะคะแล้วก็บวชชีพราหมณ์นะคะค่ะวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะคะแล้วก็มีการเลี้ยงพระฉลองพระร้อยกว่าองค์นะคะก็ได้มีการทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะข่าวนี้นะคะแต่ที่อยู่ข้างหลังน้องจิ๊บนี่นะคะก็คือการสร้างโบสถ์ของวัดดอยสวรรค์นะคะก็อยากเชิญชวนสาธุชนผู้ใจบุญนะคะร่วมสร้างโบสถ์ให้แล้วเสร็จนะคะก็เหลืออีกไม่มากนักนะคะก็จะเสร็จแล้วนะคะค่ะก็ท่านใดนะคะที่อยากจะมาผ่านมาทางจังหวัดอุตรดิตถ์อยากจะเข้ามากราบนมัสการหลวงพ่อก็ขอเชิญชวนนะคะสาธุชนนะคะใครอยากจะมาปฏิบัติธรรมหรืออยากจะมาช่วยสร้างโบสถ์ให้แล้วเสร็จก็ขอเชิญชวนสาธุชนนะคะเข้ามากราบหลวงพ่อได้ที่วัดดอยสวรรค์นะคะค่ะและความเป็นไปเป็นมาในวัดจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวน้องจิ๊บพาท่านผู้ชมนะคะไปกราบนมัสการหลวงพ่อแล้วก็ไปชมบรรยากาศภายในวัดของวัดดอยสวรรค์แห่งนี้นะคะค่ะเดี๋ยวตามน้องจิ๊บเข้าไปภายในวัดกันเลยนะคะไปเลยค่ะ
เจริญพรญาติโยมสาธุชน ผู้ชมทุกคนทุกท่านนะโยมนะ อาตมาภาพ พระครูประจักษ์กิตติคุณ หรือที่ชาวบ้าน ญาติโยมเขาเรียก ว่าหลวงพ่อกลมเกลียวจักรวโร เจ้าวาดวัดดอยสวรรค์วงเล็บวัดเขาไก่เขี่ย ตั้งอยู่ที่ตำบลวังแดงอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์ เอาวันนี้ ได้ จัดให้มีงานประเพณี นั่นก็คืองานสลากภัตทาน ซึ่งงาน ประเพณีนี้ก็ ในจังหวัดอุตรดิตถ์จัดเป็นประจำกันทุกวัดแล้วก็ทางวัดดอยสวรรค์เขาไก่เขี่ยเนี่ยได้สร้างอุโบสถขึ้นมาหนึ่งหลัง ดังที่โยมได้เห็นในภาพโบสถ์หลังนี้ได้วางศิลาฤกษ์แล้วทำการสร้างมาตั้งแต่ปีพศ สองพัน ห้าร้อย สี่สิบสี่นะโยมนะนับมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบห้า ก็ ยี่สิบเอ็ด ปีผ่านพ้นมาแล้ว นะก็ยังสร้างไม่เสร็จนะโยมนะก็ใช้เวลาค่อนข้างจะนาน นะ เพราะว่าเป็น โบสถ์ที่ สร้างขึ้นมาด้วย ทุนทรัพย์จาก ญาติโยมนะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็น ชาวบ้าน ชาวไร่ชาวนาชาวสวน ซึ่งอยู่ใน จังหวัดอุตรดิตถ์นะแล้วก็จังหวัดต่างๆที่มีศรัทธาก็มาร่วมด้วยช่วยกันสร้าง เพราะวัดนี้เป็นวัดที่ไม่มีหมู่บ้านอันนั้นการจะสร้างเสนาสนะแต่ละอย่างนั้นก็ค่อนข้างจะเป็นไปได้ยาก นะอย่างที่โยมเห็นเนี่ยใช้เวลาสร้างมาถึงยี่สิบเอ็ดปีแต่ก็ยังไม่เสร็จนะโยมนะ ต้องใช้ทุนทรัพย์สร้างอีกเพราะว่าในพระอุโบสถ พระประธานพระอุโบสถก็ยังไม่มี โบสถ์หลังนี้ <coughs> ซึ่งตอนนี้ ได้ทำมาได้ประมาณสักแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะแต่ว่ายังจะต้อง หาพระพุทธรูปพระประธานมาประจำไว้ในอุโบสถแล้วก็ ฐานพระพุทธรูปนะก็ยังไม่ได้สร้างอยากจะเชิญชวนญาติโยมได้ร่วมด้วยช่วยกันสร้างอุโบสถหลังนี้ให้สำเร็จรุ่ล่วงไปได้ดีติดต่อสอบถามรายละเอียดกันมาได้นะขอเจริญพร